สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนวีนา หงส์ละออ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรัทยาเพชรรักษาค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวกรณันทิเกษรค่ะ
1. ส่วนที่ห่อหุ้มนิ้วเท้า ซึ่งมีรูปร่างกลม เมื่อใส่รองเท้าจะได้มีที่วางนิ้วเท้า 2. ส่วนบนบริเวณที่เป็นรูรองเท้า ใช้เชือกผูก เรียกว่า แวม ทำจากผ้า
3. ส่วนพื้นรองเท้าประกอบด้วย พื้นด้านที่เราสัมผัส พื้นรองเท้าแผ่นรอบรองกระแทก ระหว่างกลางและส่วนที่สัมผัสกับพื้น 4. ส่วนส้นเท้า ส่วนรับน้ำหนักเวลาเราเดิน
5. ส่วนพื้นบริเวณส้นเท้า ส่วนที่อยู่ตรงส้นเท้าเพื่อให้เวลาเดินมั่นคง 6. Heel tab ส่วนของรองเท้าที่ล้อมรอบด้วยเอ็นหวาย และส่วนที่บุในรองเท้า 7. ส่วนที่เว้าเข้าของพื้นรองเท้า
สิ่งประดิษฐ์ที่นำมาต่อยอดจากรองเท้า คือ รองเท้าไฟฉาย